อย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความผลไม้อร่อยอร่อยค่ะ ทุกท่าน อืม อากาศกำลังดีเลย อันนี้ <laughs> เห็นชัดไหมคะ ผลไม้ค่ะ วันนี้ก็มาทานเลย ชอบมากเลยค่ะ มาทานผลไม้ก็อยู่ตรงต้นไม้นะคะทานผลไม้อร่อยอร่อยในสวนเนี่ยแหละค่ะ สวนหน้าบ้าน อากาศวันนี้กำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ อากาศลมพัดชมวิวทิวทัศน์ดูนกค่ะ นกบินเยอะแยะเลย ผลไม้เอาอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความ <laughs> รับลมเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อากาศกำลังดีเลย อืม ลมเย็น สุดยอดเลย อากาศกำลังดี ยังมีแดดเลยนะคะ อืม อร่อยอ่ะ สับปะรด มะม่วง เอาชิ้นไหนดี อันนี้ดีไหมคะ สวย นี่ค่ะ มะม่วง มะม่วงแช่อิ่ม เป็นมะม่วงเปรี้ยวอะค่ะ <laughs> ตรงด้านหน้าบ้านค่ะ <laughs> ก็มาทานผลไม้นะคะ แล้วก็ชมวิวชมธรรมชาติ อุ๊ย วันนี้มีลมค่ะ รับลมเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เลย ชอบมากเลยค่ะ มาทานผลไม้ก็อยู่ตรงต้นไม้นะคะ สุขค่ะ ความสุขอยู่รอบตัว ความสุขที่ได้ทานผลไม้นะคะ กับธรรมชาติค่ะ อืม เย็นนะอ่อนๆนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ นี่ มะม่วงค่ะ แล้วก็ฝรั่งก็มีนะคะ สับปะรดเสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก <laughs> ฝรั่งเยอะเลย ฝรั่งแช่อิ่ม เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงเป็นมะม่วงเปรี้ยว แล้วนี่ก็ฝรั่ง สุขค่ะ ความสุขอยู่รอบตัว ความสุขที่ได้ทานผลไม้นะคะ กับธรรมชาติค่ะ อืม เย็นนะ สุดยอดเลย อากาศกำลังดีอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ เมื่อเช้าก็ครึ้มเลยค่ะ ฝนก็เพิ่งหยุดตอนเช้า อืม ลมพัดเย็นเลยค่ะ ทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย อืม ลมเย็น สุขค่ะ ความสุขอยู่รอบตัว ความสุขที่ได้ทานผลไม้นะคะ กับธรรมชาติค่ะ อืม เย็นเลย ชอบมากเลยค่ะ มาทานผลไม้ก็อยู่ตรงต้นไม้นะคะเสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก อันนี้ก็เป็นเม็ดมะม่วงค่ะ แต่มีเนื้ออยู่ ทานได้ชอบเลย ชอบมากเลยค่ะ มาทานผลไม้ก็อยู่ตรงต้นไม้นะคะ สับปะรด มะม่วง เอาชิ้นไหนดี อันนี้ดีไหมคะ สวย นี่ค่ะ มะม่วง มะม่วงแช่อิ่ม เป็นมะม่วงเปรี้ยวอะค่ะ ตรงด้านหน้าบ้านค่ะ <laughs> ก็มาทานผลไม้นะคะ แล้วก็ชมวิวชมธรรมชาติ อุ๊ย วันนี้มีลมค่ะ ตรงด้านหน้าบ้านค่ะ <laughs> ก็มาทานผลไม้นะคะ แล้วก็ชมวิวชมธรรมชาติ อุ๊ย วันนี้มีลมค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม กรอบเอาเสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก อันนี้ก็เป็นเม็ดมะม่วงค่ะ แต่มีเนื้ออยู่ ทานได้ชอบ มองไม่เห็นหรอกค่ะ อยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ตรงสุขค่ะ ความสุขอยู่รอบตัว ความสุขที่ได้ทานผลไม้นะคะ กับธรรมชาติค่ะ อืม เย็นนะก็มีค่ะ ผลไม้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ น่าอร่อย กรอบมาก อืม กินผลไม้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ เมื่อเช้าก็ครึ้มเลยค่ะ ฝนก็เพิ่งหยุดตอนเช้า อืม ลมพัดเย็นเลยค่ะ ทุกท่าน กินผลไม้ชมวิวไปด้วยค่ะ ฟังอ่านมากเลย แล้วนี่ก็น้ำจิ้มแซ่บๆ <laughs> พูดแล้วก็ อืม อยากทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> อ่อนๆนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ นี่ มะม่วงค่ะ แล้วก็ ฝรั่งก็มีนะคะ สับปะรด <laughs> ทานมากเลย แล้วนี่ก็น้ำจิ้มแซ่บๆ <laughs> พูดแล้วก็ อืม อยากทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> เสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก อย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความ <laughs> สุดยอดเลย อากาศกำลังดี นี่ค่ะ อืม กรอบ นี่ค่ะ อืม กรอบชมวิวทิวทัศน์ดูนกค่ะ นกบินเยอะแยะเลย ผลไม้เอาอากาศกำลังดีเลย อืม ลมเย็น มองไม่เห็นหรอกค่ะ อยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ตรง อันนี้ก็เป็นเม็ดมะม่วงค่ะ แต่มีเนื้ออยู่ ทานได้ชอบ นี่ค่ะ อืม กรอบ กินผลไม้ชมวิวไปด้วยค่ะ ฟัง <laughs> มองไม่เห็นหรอกค่ะ อยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ตรง สับปะรด มะม่วง เอาชิ้นไหนดี อันนี้ดีไหมคะ สวย นี่ค่ะ มะม่วง มะม่วงแช่อิ่ม เป็นมะม่วงเปรี้ยวอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความเสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก ชมวิวทิวทัศน์ดูนกค่ะ นกบินเยอะแยะเลย ผลไม้เอา สุดยอดเลย อากาศกำลังดี <laughs> สุขค่ะ ความสุขอยู่รอบตัว ความสุขที่ได้ทานผลไม้นะคะ กับธรรมชาติค่ะ อืม เย็นผลไม้อร่อยอร่อยค่ะ ทุกท่าน อืม อากาศกำลังดีเลย อันนี้ <laughs> เห็นชัดไหมคะ ผลไม้ค่ะ วันนี้ก็มาทานเสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก อร่อยอร่อยค่ะ ท่าน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ธรรมชาติแล้วก็ทานผลไม้อร่อยอร่อยค่ะ เสียงนก นกเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ มีต้นไม้แล้วก็มีนก อย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อร่อยค่ะ ความอ่อนๆนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ